ธารทองละอองฟ้า ประโลมล่าสกลสยาม ธารทิพย์พระไทยงาม ดลพระศกสวัสดิ์ไสว พระแม่สิริกิติ์นิรมิตสฤษไทย เคียงองค์พระทรงชัย ภูมิพลมงคลทวี เรืองรามระยับยศน้อมประนตบทศรี พราวสวรรค์พันรุจีจะหลัดคุณละมุนสวง สิบสองสิงหมาศพระพิราชเพียงเพ็ญสวง รื่นรื่นฤทัยปวงประชาชาติโชติแววหวัง พระเอยพระขวัญเกล้าพระขวัญเนามโนพลัง พระเสาวนีดังมะล้างทุกข์เสกสุทธิผล โฉมเอยพระโฉมศรีราชินีนาถพิมล เฉลิมพระชีพชนชะเลงลักษณ์ประจงวร กราบเทพณทุกทิศโปรยพิสิทธิ์มธุสร ถวายพระชัยพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายภัครธรณ์เทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยข้าราชการ ศาล อัยการ ทหาร ตำรวจ และประสบนิกรชาวจังหวัดสระแก้ว